ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับถุงมือใหม่นะครับ ซึ่งถุงมือนี้เนี่ยมีชื่อว่า Plank นั่นเองนะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะ ซึ่งวิธีการรับนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะต้องใช้ถุงมือที่มีชื่อว่า Frost ก่อนนะครับ ซึ่งถุงมือ Frost เนี่ยจะใช้ค่า slab ทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า slab นะครับ ต่อมานะครับวิธีการรับก็คือให้เรานะครับทำการสร้างกำแพงหลังจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับทำการต่อกำแพงเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะและให้เราขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับให้เราปีนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะได้เหรียญตานะครับก็ให้ทำตามคลิปเลยนะครับอ้อแล้วก็ถุงมือนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทำในเซิร์ฟ V ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าอันนี้ผมทำในเซิร์ฟรวมนะ นี่นะครับเมื่อเราขึ้นมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวเหรียญตาแบบนี้มานะครับต่อมา skill ของถุงมือนี้นะครับก็คือเมื่อเราทำการกด E ค้างไว้เนี่ยจะเป็นการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือยืดตัวแผ่นไม้แหละหลังจากนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราปล่อยเนี่ยจะเป็นการวางแผ่นไม้แบบนี้นะครับก็ใช่ฮะ skill ของมันก็มีเท่านี้แหละใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ